สวัสดีครับ วันนี้เรามาเปลี่ยนบรรยากาศกันสักนิดนึงนะครับ ผมเดินทางมาพักผ่อนที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ เป็นเวลาประมาณ สาม วันด้วยกันนะครับ ก็มาเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับ แต่ก็ได้นำรองเท้ามาแกะกล่องให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะ ซึ่งครั้งนี้จะเป็นรองเท้าวิ่งเทรลนะครับ อ่า เราลองมาเปลี่ยนบรรยากาศ อ่า แกะกล่องรองเท้าวิ่งเทรลกันบ้างนะครับ ในคอนเทนต์พิเศษที่มีชื่อว่าแกะกล่องเรียลๆนะครับ ก็ต้องขอพูดถึงคอนเทนต์พิเศษคอนเทนต์นี้ก่อนนะครับ ว่าทำไมถึงจะต้องเป็นแกะกล่องเรียลๆนะ ก็เพราะว่าในช่วงที่ผมเดินทางมาพักผ่อนต่างจังหวัดเนี่ยบางครั้งที่บ้านของผมไม่มีสถานที่ที่เอื้ออำนวยในการถ่ายคลิปวิดีโอในลักษณะของการแกะกล่องนะครับ ก็เลยรู้สึกว่าเออเราจะทำยังไงให้เพื่อนๆได้เห็นรองเท้ารุ่นใหม่แบบอย่างน้อยได้มีข้อมูลแบบง่ายๆไปบ้างนะฮะเพราะว่าโดยปกติเนี่ยเวลาผมอยู่กรุงเทพนะผมก็จะถ่ายคลิปแกะกล่องอย่างน้อยหนึ่งคลิปแล้วก็ถ่ายคลิปนำไปใช้งานจริงหนึ่งคลิปนะฮะแต่ช่วงหลังๆเนี่ยแทบไม่มีเวลาเลยเพราะว่าตัวเองเนี่ยจะต้องไปตามงานวิ่งต่างๆซึ่งจะต้องใช้เวลาในการเดินทางอยู่พอสมควรก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราเอาเวลาสักสิบห้านาทีเนี่ยมานั่งคุยกันคุยกันแบบสดๆคุยกันแบบเรียวๆอาจจะมีการพูดผิดพูดถูกไปบ้างไม่เป็นไรเดี๋ยวขึ้นซับแก้ไขให้นะฮะก็เลยเกิดเป็นคอนเทนต์คอนเทนต์แบบนี้ขึ้นมาซึ่งคลิปนี้เป็นคอนเทนต์ อี พี ที่สามแล้วนะครับก็เลยเอ่ออยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยลองติดตามลองให้กำลังใจดูนะครับว่าจะไปรอดหรือเปล่านะ <laughs> ผมว่าไปรอดแหละไปรอดนะครับแต่ผมพยายามที่จะปรับปรุงให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่าในปีนี้น่าจะเดินทางบ่อยแล้วผมจะต้องอยู่บ้านที่ต่างจังหวัดเนี่ยค่อนข้างบ่อยนะครับก็จะได้รับชมคลิปแบบนี้นะก็สนุกสนุกกันไปนะครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับวันนี้ได้รองเท้าวิ่งเทรลจากค่าย NewBalance มานะครับซึ่งจริงๆแล้วปีที่แล้วเขาเคยส่งให้มาแล้วนะแต่ผมไม่ได้รีวิวนะก็เนื่องจากว่าต้องเดินทางไปต่างจังหวัดก็เลยไม่มีโอกาสได้รีวิวให้แต่ก็เคยสวมใส่นะครับไปลงงานวิ่งห้ากิโลไปวิ่งบนชายหาดนะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยผมยังไม่ได้ลงงานวิ่งเทรลอย่างจริงๆจังๆแล้วผมก็แปลกใจเหมือนกันว่าทำไมถึงทาง NewBalance Thailand เนี่ยส่งแต่รองเท้าวิ่งเทรลมาอยากได้รองเท้าวิ่งโรดบ้างนะ <laughs> อ่าไม่เป็นไรครับได้รองเท้าวิ่งเทรลมาผมก็คาดหวังว่าในปีนี้ผมน่าจะได้มีโอกาสวิ่งเทรลบ้างไม่สักงานสองงานเนี่ยหรือไม่ผมก็เอาไปวิ่งบนชายหาดเหมือนเดิมนะถ้ามีงาน beach run อะไรแบบนี้ก็อาจจะสวมใส่รองเท้าคู่นี้ไปนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรองเท้าวิ่งเทรลคู่ใหม่คู่นี้กันนะครับกับ NewBalanceFreshFoamXHierroV nine นะครับก็มาแกะกล่องไปพร้อมๆกันเลยนะครับเอานับหนึ่ง สอง สามแกะกล่องครับนี่ <laughs> ยังไม่เห็น <laughs> นี่ครับเห็นแล้ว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 นี่โอ้โหอ่ะเดี๋ยวเอาออกมาให้ดูโอ้โหเป็นไงบ้าง อ่ะ สวยไหม สวยไหมฮะ สีนี้เป็นสีจะเรียกว่าเป็นสีพิเศษเขาเรียกว่าเออสีอะไรนะ เอ่อ Juniper อ่าออกเสียงว่า Juniper ซึ่งจริงๆแล้วทาง New Balance เนี่ยมักจะใช้คู่สีเนี่ย ให้กับรองเท้าที่เป็นรุ่น Limited Edition ซะส่วนใหญ่ แต่ในครั้งนี้เนี่ยทาง New Balance นำมาใส่ในรองเท้าวิ่งเทรลรุ่นนี้เลยนะครับ ก็คือ Hierro วี ไนน์ ขอเรียกสั้นๆนะว่า Hierro วี ไนน์ หรือว่า Hierro เก้า อะไรประมาณนี้จะได้เข้าใจกันง่ายๆนะครับอ่ะเดี๋ยวผมวางกล่องนิดนึงนะ แล้วคราวนี้เรามาดูกันแบบ สามร้อยหกสิบ องศากันนะครับเนี่ยอันนี้ข้างเท้าด้านนอกนะครับ ด้านหน้า ข้างเท้าด้านใน ด้านหลัง ด้านบนนะครับ แล้วก็ในส่วนของพื้น outsole อื้อหือ นะฮะ ก็ถือว่า นี่คือรองเท้าวิ่งเทรลแบบขนาดแท้เลยนะครับ เพราะว่าเมื่อรุ่นที่แล้วเนี่ยได้รับเสียงวิจารณ์ว่า เอ่อเป็นรองเท้าวิ่งเทรลแบบอาจจะดูก๋องแก๋งนิดนึง <laughs> นะ ทาง New Balance ก็เลยแบบเอาละ ไม่อยากให้เจอคำวิจารณ์แบบนั้นเขาเลยเปลี่ยนในรุ่นที่เก้าเนี่ยให้ออกมาแบบเป็นรองเท้าวิ่งเทรลแบบจ๋าๆไปเลยนะครับ แล้วก็ใส่เทคโนโลยีอะไรต่างๆเนี่ยแบบ อัดแน่นเต็มที่นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูสเปคของรองเท้าคู่นี้กันนะครับ ก็ New Balance Fresh Foam X Hierro วี ไนน์ คู่นี้นะครับ มีน้ำหนัก สองร้อยเก้าสิบสาม กรัมนะครับ แล้วก็ มาพร้อมกับ drop สี่นะฮะ มี upper มาดูในส่วนของ upper นะ upper ก็จะเป็น เหมือน Engineer Mesh นะครับ ก็มีความนุ่มสบายอยู่ ผมขอเอาอันนี้ออกก่อนดีกว่า มีมันมีดันทรงดันอยู่ มาดู upper กันอีกรอบหนึ่งนะ upper นะครับ ก็จะเป็นเหมือน Engineer Mesh นะ มีความ มีความหนา แล้วก็มีความนุ่มยืดหยุ่นได้ดีนะครับ แล้วก็ในส่วนของตรงปลายเท้า เขาเรียกว่า toe protect นะฮะ นี่ตรงบริเวณตรงนี้ ก็จะช่วยป้องกันเวลาเราไปวิ่ง ไปเจอทางเทคนิค บางทีเจอพวกก้อนหินอะไรแบบนี้ แล้วเวลาไปเตะเข้านะครับ มันก็จะช่วยป้องกันนิ้วของเราได้ด้วยนะ ก็มีความแข็งแรงใช้ได้เลยนะ ในส่วนของลิ้นรองเท้านะครับ ลิ้นรองเท้านี่บุนวมมา ใช้ได้นะครับ ไม่หนาเกินไปแล้วก็ไม่บางจนเกินไป รวมถึง heel cup ตรงบริเวณตรงนี้นะ ก็บุนวมมาตรงเนี้ยมีความหนานะ มีความหนา นะ แล้วก็น่าจะช่วยล็อกในส่วนของข้อเท้านะครับ แล้วก็ด้านหลังน่ารักมากเลย ก็คือเป็นหูหิ้วรองเท้า เวลาเขาหิ้วแบบนี้นะ แต่แทนที่เขาจะเย็บแบบตรงๆนะ เป็นแนวแบบนี้ เขาไม่เย็บเขาเย็บเฉียงแบบนี้ มันก็เลยดูน่ารักดี นะครับ แล้วก็ในส่วนของ heel counter นะ heel counter ก็คือส่วนตรงบริเวณตรงนี้นะครับ ที่มันจะช่วยล็อกข้อเท้านะอ่ะมีความแข็งแรงนะ นี่บีบแล้ว มันไม่ได้ยุบตัวง่ายนะ ถือว่าแข็งแรง เวลาสวมใส่แล้วก็จะช่วยล็อกข้อเท้าได้อีกระดับหนึ่งนะต่อไปเป็นเรื่องของโฟม midsole นะครับ โฟม midsole ตัวนี้เขาใช้โฟม Fresh Foam X นะครับ ก็คือเป็นโฟมที่นุ่มที่สุดของค่าย New Balance นะครับ ซึ่งภายในเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นสองชั้นด้วยกัน ชั้นบนสุดเนี่ยจะเป็นโฟมที่ให้ความรู้สึกนุ่มนะครับ เวลาเราสวมใส่ไปแล้วเนี่ยก็จะรู้สึกนุ่มสบายนะครับ ส่วนชั้นล่างเนี่ยก็จะมีความ firm แน่นนิดนึง เพื่อจะเน้นในเรื่องของความมั่นคงเวลาเราลงเท้านะครับ แล้วก็ในส่วนของพื้น outsole นะพื้น outsole มาจาก Vibram นะครับ Vibram นะ หรือว่าจะเรียกจะอ่านยังไงก็แล้วแต่นะครับ ก็เป็นพื้นเขาเรียกว่าเป็น Mega Grip นะให้ดูอีกรอบนึง เป็น Mega Grip แล้วก็เขาจะมีไอ้ปุ่มปุ่มเนี้ยไม่รู้เพื่อนๆเห็นหรือเปล่านะ ไอ้พวกปุ่มเล็กๆที่มันอยู่ข้างๆนะฮะ ตรงเนี้ยมันจะช่วยในเรื่องของการตะกุยดินได้ดีขึ้นนะครับ ซึ่งรุ่นที่แล้วไม่มีนะฮะครั้งนี้คือจัดเต็มเลย แล้วก็ พื้น outsole เนี่ยก็จะให้การดูดติดเป็นอย่างดีเลยนะ เดี๋ยวผมจะ test นะครับ ก็คือเดี๋ยวเอาไปทาบกับกระจก <laughs> ขออนุญาตขออนุญาต <laughs> นะเนี่ยพอเรา เลื่อนมามันจะแบบมันจะมีแรงต้านนะ แรงแบบมันจะสั่นๆมือนิดนึงนะ แปลว่ามันดูดใช้ได้นะครับ ซึ่งรุ่นที่แปดเนี่ยจะมีปัญหานิดนึงก็คือค่อนข้างที่จะลื่นนะ ถ้าใครเคยใส่รุ่นที่แปดนะครับ มันก็เลยทำให้ผมไม่กล้านำมารีวิว <laughs> อันนี้ก็พูดตรงๆเลยนะฮะ แต่ครั้งนี้เขาแก้ไขมาอย่างดี นะแล้วก็ในส่วนของ แผ่น insole นี่มีคำว่า trail นะครับ แผ่น insole มีความ แน่นนะฮะ ค่อนข้างที่จะแน่น อืม โอ้แน่นแน่นทั้งแผ่นเลย อ๋อ มันนุ่มตรงตรงส่วนตรงส้นเท้า แต่ส้นเท้ามันเหมือนบางอะแต่ในส่วน ตรงหน้าเท้าเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความหนา แล้วก็มีความแน่น แล้วก็ในส่วนของ Arch Support ตรงนี้ทำ curve มาค่อนข้างดีเลย แล้วก็มีคำว่า Trail ด้วย เออ เท่ดีนะ นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวดูต่อเชือกรองเท้า ยาวแค่ไหน เชือกรองเท้ายาวประมาณนี้ครับ อ่า มีความยืดหยุ่นด้วย ก็ถือว่า ใช้ได้ใช้ได้นะครับ ใน รุ่นใหม่รุ่นที่เก้ารุ่นนี้นะ ถ้าไปเปรียบเทียบกับรุ่นที่แปดที่ผมเคยสวมใส่มาแล้วนะครับ รุ่นที่แปดผมว่ายังยังไม่ work เท่าไหร่ แต่เราก็ว่าแบบนั้นไม่ได้เพราะว่ารุ่นที่แปดเหมือนเขาจะออกแบบมา ให้กับนักวิ่งเทรลรุ่นใหม่ที่อยากจะเริ่มวิ่งเทรลไงเขาก็เลย ไปเน้นในเรื่องของวัสดุที่เน้น วัสดุรักโลก แล้วก็ พื้น เอาโซไม่ได้เน้นในเรื่องของการ ยึดเกาะอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับ แต่ปรากฏว่าพอทำออกมาแล้วได้เสียงตอบรับไปในแง่ลบนะครับ แล้วก็เขาก็คงจะมาปรับมาเป็นรุ่นนี้ ซึ่งพอปรับแล้วเนี่ยสิ่งแรกที่ผมเห็นเลยก็คือเรื่องของดีไซน์ ดีไซน์สวยขึ้นเยอะนะครับ ดีไซน์ของเขาสวยขึ้นเยอะนะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ผม เห็นนะ ผมเอาไปเปรียบเทียบกับรุ่นที่แล้วนะครับ ก็ ในส่วนของหน้าเท้านะครับ หน้าเท้าตรงบริเวณนี้จะมีความกว้างขึ้น ทำให้สวมใส่ได้ง่ายขึ้น แล้วก็ไม่ได้บีบเท้าจนเกินไป เมื่อเปรียบเทียบกับรุ่นที่แปดนะ อันนี้คือผมเอาไปแกะกล่องดูก่อน <laughs> ก่อนที่จะมาทำคลิปนะ ก็เห็นเห็นถึงความแตกต่างตรงนี้นะครับ ส่วนเรื่องของไซส์นะครับ ต้องบอกว่า รองเท้าของ New Balance เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นรองเท้าหน้ากว้างแบบดีนะครับ ก็คือเป็นหน้าเท้าแบบเรียวแคบ ซึ่ง คนไทยเนี่ยจะเป็น คนไทยเนี่ยจะมีโทษที <laughs> คนไทยจะมีลักษณะ รูปเท้าเป็นหน้าเท้าบานก็คือ สอง อี ซะส่วนใหญ่ ดังนั้นเวลาจะเลือกซื้อรองเท้าของ New Balance นะครับ ถ้าไม่เขาถ้าเขาไม่ได้ติดคำว่า wide นะ wide ที่แปลว่ากว้างอ่ะ นั่นหมายความว่ามันเป็นหน้าดี ดังนั้น เราควรที่จะเผื่อไซส์อย่างน้อยครึ่งเบอร์ไว้ก่อนนะครับ แต่ถ้าเป็นรองเท้าเทรลเนี่ยให้เผื่อไปเลยหนึ่งเบอร์นะครับ แต่เพื่อนๆควรที่จะลองสวมใส่ดูนะว่าเออสวมใส่ได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าบางทีถ้ามันหลวมไปเนี่ยมันก็จะต้องมานั่งดูว่าเออไอ ตรงช่อง runner loop ตรงเนี้ยมันล็อกข้อเท้าได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่คู่นี้ผมไม่ได้เผื่อไซส์นะครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้วิ่งเทรลแบบ ที่เน้นในเรื่องของทางเทคนิคเยอะๆนะครับ ก็เลยลองสวมใส่แบบเพิ่มครึ่งไซส์ครึ่งเบอร์พอ ก็ปรากฏว่าสวมใส่ได้เหมือนกันนะก็รู้สึกว่า โอเคคู่นี้สวมใส่สบายกว่ารุ่นที่แปดนะครับ <laughs> อันนี้มาเล่า เล่าทำเป็นแกะกล่องนะ แต่จริงๆ เอาเอาไปลองสวมใส่แล้วแต่ยังไม่ได้เอาไปวิ่งจริงนะครับ ก็เอามาเล่าให้เพื่อนๆได้รับชมกันว่าความรู้สึกจะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนเรื่องดีไซน์ผมชอบมากเลย แต่ผมติดอยู่นิดนึงก็คือเรื่องของสีนะ ผมอยากได้สีเข้มกว่านี้ อันนี้สีค่อนข้างที่จะอ่อนไปสักนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรอ่ะ ผมว่าสีมันค่อนข้างโอเค ทรงมันสวยแล้ว ทรงมันสวย แล้วอีกอย่างนึงพอไปสีแบบเนี้ย เวลาเลอะฝุ่นเลอะดินเลอะโคลนต่างๆเนี่ย มันก็จะดูแบบเขาเรียกว่าอะไร มัน มันจะให้ความรู้สึกเป็นธรรมชาติมากที่สุดนะครับ ก็โอเคนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาพูดถึงเรื่องของราคากันบ้างนะครับ ราคาเนี่ยก็ หกพัน บาทพอดิบพอดีเลยนะ ก็ถือว่าเป็นราคาสมเหตุสมผลของรองเท้าวิ่งเทรลนะครับ โดยเฉพาะพอได้พื้นยางวีบัมแบบนี้ผมว่า อย่างคุ้มเลยอะคู่เนี้ย สวยนะ สวยจริงๆนะฮะ ก็เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันนะครับว่าผมจะนำรองเท้าคู่นี้ไปลงงานแข่งที่ไหนนะฮะ ก็ ยังยังไม่มีเลย <laughs> ในในปีนี้ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวจะรีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมการใช้งานก่อนว่าเออคู่นี้มันเป็นยังไงแตกต่างจากรุ่นเดิมอ่ารุ่นที่แล้วนะครับ มากน้อยแค่ไหนอ่ะถ้าให้ผมเดาก็คือเรื่องของการยึดเกาะแตกต่างจากเดิมแน่นอน เพราะว่าเนี่ยพอลองสัมผัสพื้นพวกนี้ดูแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันหนึบกว่าเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็พูดถึงเรื่องอะไรต่อดี หมดแล้วอ่ะไม่ได้มีอะไรอ๋อวางจำหน่ายที่ไหน เพื่อนๆสามารถสั่งซื้อผ่านทางออนไลน์ได้ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ที่ description ให้นะครับ และในส่วนตามร้านนะของ NewBalance เนี่ยเดี๋ยวผมขอดูนิดนึง รู้สึกว่าทางแบรนด์เขา ให้ข้อมูลมานะ อ่า เดี๋ยวตอนนี้ผมคลิกดูก่อน อ่ะก็จะมีวางจำหน่ายที่ Central World นะครับ ลองไปดูนะฮะ NewBalance Central World มีที่ M-Sphere Mega บางนา One Bangkok นะถ้าต่างจังหวัดก็จะเป็น Central พัทยา Terminal ยี่สิบเอ็ด พัทยา แล้วก็ Central ภูเก็ต นี่วันนี้มาภูเก็ตแต่ว่าคู่นี้มีนะครับ ใครอยู่ภูเก็ตก็ลองแวะไปดูได้เลยนะครับ ก็ หกพัน บาทเองนะ ผมว่าโอเคนะ ทรงนี้สวยแล้วก็สีนี้ผมเชื่อมั่นว่าเป็นสีที่ ทาง NewBalance อย่างที่บอกไปทาง NewBalance มักจะใช้สีนี้ในรุ่น Limited Edition แปลว่ารุ่นนี้อาจจะไม่ได้นำเข้ามาเยอะนะ แล้วเขา เลือกให้เป็นสีเปิดตัวของ Hierro วี ไนน์ ด้วยนะครับ ก็ฝากรองเท้าคู่นี้ไว้ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบการวิ่งเทรลนะครับ ก็ลองไป หาซื้อนะครับมาเป็นเจ้าของดูนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะถูกใจเพื่อนๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เอ๊ะ วันนี้คลิปเราจบเร็วหรือเปล่า <laughs> เพิ่ง สิบสี่ นาทีเอง อ่ะ ไม่เป็นไรนะฮะ ก็คุยไปเรื่อยๆก่อน เดี๋ยวเอาสัก สิบห้า นาทีก็ น่าจะปิดคลิปแล้วนะครับ ก็ให้ดูโดยรวมนะ นะโอเคนะ อืม พอบีบโฟมอ่ะ โฟมนุ่มดิ นะ โฟม โฟมนุ่ม ข้างนอกนะ ข้างนอก แต่ข้างในไม่รู้ เพราะว่าเขาทำเป็นโฟมด้านนอก แล้วก็ด้านในมันเป็นสองชั้น นะฮะ อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ แต่ Fresh Foam ก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าเป็นโฟมที่นุ่มที่สุดนะครับ ก็ประมาณนี้ นะ แล้วก็ดูเชือกนะครับ <laughs> อันนี้เราพูดวนไปไหมเนี่ยนะฮะ อ่ะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามคลิปคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วเราค่อยพบกันใหม่ เจอกันที่เส้นชัยครับ สวัสดีครับ ไปแล้ว <laughs> ยังเลย ยังไม่ครบ สิบห้า นาทีเลย